สุดสัปดาห์นี้นอกจากศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่สนาม iMobile Stadium ก็คือการแถลงข่าวเปิดตัวการแข่งขันรถยนต์ซูเปอร์ จี ที ที่จะดวลความเร็วกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตหรือ BRIC ในช่วงปลายปีหน้า สปอร์ตรับอรุณในช่วงของรับอรุณไทยลีกจะนำคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่ง key man คนสำคัญที่ดูแลโปรเจกต์ BRIC คุณโอ๊ต ตนัยศิริ ชาญวิทยารมณ์ โปรเจคไดเรคเตอร์สนาม BRIC ครับคุณโอ๊ตครับเห็นยังยังหนุ่มยังแน่นแบบนี้นะครับที่มาที่ไปของการมาทำหน้าที่รับหน้าที่งานใหญ่ project director ของ BRIC เป็นยังไงบ้างอะ
ก็คือคือเดิมเนี่ยตั้งแต่แรกก็คือรู้จักกับอาเนวินอยู่แล้วคือเราคือผมผมก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการรู้จักกันเราขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันทีนี้อ่ะคุณอาก็รู้ว่าผมเนี่ยส่วนตัวมีความชอบในด้านนี้แล้วก็ประกอบกับประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาคือผมก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างอยู่ด้วยคือคุณอาก็เลยมองว่าเออตรงนี้คงคงเหมาะสมก็เลยให้ลองติดต่อประสานงานดูแล้วก็ก็ต้องถือว่าโชคดีครับที่ผมก็มองว่าสำหรับผมก็ถือว่ายังอายุน้อยได้ได้รับผิดชอบโครงการใหญ่ก็ถือว่าโชคดีมาก
ได้ยินคุณโอ๊ตเมื่อสักครู่นี้เรียกว่าคุณอาคุณอาเนวิน
ครับ
เป็นญาติหรือว่าเป็นเป็นเป็นหลานอะไรยังไงฮะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ญาติแท้ๆครับแต่ว่าคือคือคุณอาเนวินเนี่ยก็เอ็นดูเหมือนหลานแต่จริงๆคือมันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวเพราะว่าคือเราเวลาเราอยู่กันเนี่ยเราอยู่เหมือนเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มใหญ่ก็คนนู้นก็หลานคนนี้ก็หลานหมดอะไรเงี้ยครับลักษณะนั้นมากกว่า
พูดถึงการทำงานกับคุณเนวินนะครับหลายคนก็บอกว่าการทำงานคุณเนวินเนี่ยอาจจะภายใต้ความกดดัน
ครับ ครับ
ความคาดหวังสูง
ครับ
มีหลายๆคนเคยออกมาพูดแบบนั้น
ครับ
ส่วนตัวคุณโอ๊ตที่ได้ร่วมงานมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ผมว่าผมว่าคือเราเราต้องเข้าใจก่อนโดยโดยหลักเนี่ยคนที่สั่งงานก็มีความคาดหวังที่จะได้คือถ้าเราเราเราทำให้ได้เนี่ยมันก็โอเคแต่ว่ามันความกดดันนี่คือคือสไตล์เลยของบุรีรัมย์ก็คือว่ามีคำถามพูดกันเล่นว่าถ้าสั่งสั่งงานวันนี้เนี่ยควรจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ อาอาเดนก็ตอบว่าต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน ก็เป็นเรื่องตลกคือคือมันมันมันแสดงออกให้เห็นว่าการทำงานการต้องเร็วช้าไม่ได้
หน้าที่นะครับของ project director ของคุณโอ๊ต
ครับ
BRIC เนี่ยคุณโอ๊ตมีหน้าที่ทำอะไรบ้างอะ
ครับ เรียกว่าทั้งหมดดีกว่าคือคือผมมองว่าเราดูโครงการทั้งหมดเนี่ยในโครงการเนี่ยมันมีหลายมิติมากไม่ว่าจะเป็นการหารายการมาแข่ง การก่อสร้างการซื้ออุปกรณ์ทั้งหลายแหละตอนนี้ก็คือดูทั้งหมด แต่ว่าคือคือช่วงแรกเนี่ยผมผมแบ่งเป็นเฟสก่อนคือเฟสช่วงแรกเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องแบบ เรื่องการเลือกว่าเออเราจะใช้อะไรมาตรฐานยังไงดีไซน์ยังไงใช่ไหมฮะพอจบเสร็จก็เป็นเรื่องการก่อสร้างการก่อสร้างตอนนี้ก็มีบริษัทชิโนไทยมารับผิดชอบก็เป็นมืออาชีพอยู่แล้วก็วางใจตอนนี้คือหลักๆเนี่ยผมพยายามเดินในเรื่องของการหารายการแข่งขันประสานงานต่ออะไรเงี้ยครับมากกว่า
นับจากวันที่แถลงข่าวถึงวันนี้นะครับวันที่กำลังมีการเปิดตัวการเซ็นสัญญา Super จี ที
ครับ
ความคืบหน้าของ BRIC ไปถึงไหนแล้วคุณโอ๊ต
ก็ถ้าถามตอนนี้ต้องต้องเรียนตามตรงว่าเราค่อนข้างมีปัญหา ตอนนี้ฝนตกที่พื้นที่ภาคอีสานก็เชื่อว่ากรุงเทพด้วยค่อนข้างหนักทีนี้ในในลักษณะการก่อสร้างเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยถ้ามันตกแล้วหยุดตกแล้วหยุดเนี่ยการที่เราไปแข่งทำงานนะครับมันก็เหมือนเอาน้ำมันไปทิ้งเปล่าก็เลยค่อนข้างหยุดพักแล้วก็เรามาโฟกัสในเรื่องพวกงานระบบที่ยังทำได้อย่างเช่นงานอาคารที่เป็นคอนกรีตมากกว่าก็ถามว่าล่าช้าไหมตอนนี้ล่าช้านิดนึงแต่ไม่ต้องห่วงสไตล์สไตล์เรานี่คือถ้าเกิดฝนหยุดปุ๊บทุกอย่างก็จะกลับมาระดมได้เหมือนเดิมครับ
เป้าหมายที่วางเอาไว้ จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการวันแรก
เปิดเปิดใช้เนี่ยคือคือ สี่ห้า ตุลาที่เราจะแถลงข่าวเนี่ยเราจะมีการจัดการแข่งขัน Super จี ที แต่ว่าแต่ว่าในในแง่ของสนามเนี่ยเราตั้งใจไว้ว่าเดือนสิงหาของปี ตุลา สองพันสิบสี่ เนี่ยเราต้องเปิดให้ได้ ต้องมีการ test run มีการ test ระบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ครับ
ถึงการแข่งขันที่เมื่อกี้ผมพูดไปก็คือ Super จี ที
ครับผม
พูดถึง Super จี ที คนไทยหลายคนอาจจะมองว่ายังห่างไกลอยู่ให้ให้คุณโอ๊ตอธิบายนิดนึงว่า Super จี ที มันคืออะไรอะ
คือคือผมมองอย่างนี้ถามถามว่าห่างไกลไหมเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นรายการระดับโลก ที่อยู่ใกล้ตัวคนไทยมากที่สุดเพราะมันอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมฮะคือการจะไปเอารายการอย่างคือคือโดยภาพรวมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสื่อ นำเสนอรายการไหนเพื่อให้คนไทยได้รู้จักทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยโอเค เอฟ วัน มันแน่นอนมันคือรายการเบอร์หนึ่ง MotoGP มันก็คือเบอร์หนึ่งในแง่ของมอเตอร์ไซค์ทีนี้พอมาเป็นรถยนต์เนี่ยคนอาจจะไม่รู้จักเป็น ดี ที เอ็ม หรืออะไรคือแล้วแล้วแต่ที่สื่อ แต่ถ้าถ้าถามผมเนี่ย Super จี ที เนี่ยเป็นอะไรที่ใกล้ตัวที่สุดหนึ่งรถยนต์ที่ใช้เนี่ยเป็นรถที่เราทุกคนรู้จัก Porsche Carrera Nissan Skyline Lamborghini Murcielago ทั้งหลายแหล่เนี่ยเราเรารู้จักหมดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วในแง่กฎกติกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายถ้าถามว่าไกลตัวไหมไม่ไกลตัวแล้วก็การแข่งขันเนี่ยเข้าใจง่าย เสน่ห์ของ Super จี ที อย่างหนึ่งคือการเอารถคลาสสามร้อยกับห้าร้อยมาวิ่งด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราเราจะเห็นว่า รถบางคันเนี่ยขึ้นที่หนึ่งแซงไปแล้ว คันที่สองที่สามจะตามไม่เจอใช่ไหมทีนี้พอมันมีเรื่องการที่คันแรกแซงไปปุ๊บไปติดรถคลาสที่เล็กกว่ามันจะมีโอกาสให้การแซงเกิดมากขึ้น อีกอย่างของ Super จี ที ก็คือมีเรื่องของแฮนดิแคปมีการแบกน้ำหนักสมมุติว่าวันนี้คุณ qualify ได้ที่หนึ่ง วันรุ่งขึ้นคุณต้องแบกน้ำหนักจะมีการถ่วงน้ำหนักมันมันทำให้การแข่งขันเนี่ยไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไปไม่ใช่ว่า ผู้ชนะสองสนามแรกนำโด่งไปจบซีซั่นละอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของมัน
ข่าวที่ออกมากับ BRIC ครับคุณโอ๊ตครับก็ข่าวต่างประเทศนั้นตีมาเลยนะครับว่า
ครับผม
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตเนี่ย
ครับ
กำลังดิวที่จะจัด MotoGP เรื่องนี้ต้องถาม project director ว่าเท็จจริงประการใดฮะ
ก็เป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีการพูดคุยกับทาง Dorna Sport ผู้ถือ license ของ MotoGP มีการพูดคุยกันคือทางทางเขาเนี่ยจาเบีย อลอนโซซึ่งเป็น เอ็ม ดี เนี่ยบินมาที่เมืองไทย แล้วก็มีการนั่งคุยกันเบื้องต้นเพื่อที่จะ ถึงความเป็นไปได้ที่จะเอารายการ MotoGP มาถามว่ายากไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่ายากคือ MotoGP เนี่ยแน่นอนเป็นรายการเบอร์หนึ่งในแง่ของมอเตอร์ไซค์ มีนักแข่งที่เป็นดาราดังๆมากมายรอสซี่ มาร์เควส ลอเรนโซใช่ไหมฮะ ทุกประเทศอยากได้หมด เราไม่ใช่สนามเดียวที่จัดแข่งได้ต้องยอมรับทั่วโลกมีหลายสนามทุกคนอยากได้อยากเอาไปวิ่งทีนี้ขึ้นอยู่กับการดิวแล้วว่าข้อตกลงเป็นยังไงสิทธิประโยชน์เรื่องการ ลิขสิทธิ์ค่าแข่งขันใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องของเวลาเพราะว่าอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยคือการดิวกันเนี่ยโอเคเราเราไม่ได้ดิวถึงปีหน้า เราพูดกันถึงปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะต้องมีการ plan ล่วงหน้าพวกนี้เนี่ยเวลา plan เขา plan สองปีล่วงหน้า ครับก็พยายามอยู่ครับพยายามอยู่อยากให้คนไทยทุกคนได้ดูรายการนี้รายการระดับโลก
เพื่อนบ้านที่เราจัดอยู่นั่นคือเซปัง แล้วคุณเนวินเคยประกาศเอาไว้ว่าอยากจะทำให้ BRIC เนี่ยเหนือกว่าเซปังให้ได้ในฐานะ project director อะไรคือจุดเด่นของ BRIC ที่จะทำให้เราเหนือกว่าเซปัง
จุดเด่นแน่นอนของ BRIC ที่เรานำเสนอมาตลอดก็คือเรื่องของ grandstand ที่ คือก่อนสร้างเนี่ยเราคำนวณทิศทางลมทิศทางแดดใช่ไหมเพราะฉะนั้น ทุกคนที่อยู่บน grandstand จำนวน seat แปดพัน กับ วี ไอ พี อีกพันกว่า seat เนี่ย จะสามารถมองเห็นสนาม ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาการแข่งขัน ถ้าเราไปที่เซปังเนี่ยจุดด้อยหนึ่งของเซปังคือการที่เขา grandstand ผ่าตรงกลาง เพราะฉะนั้นพอสตาร์ทปึ้งตรงไปสุดทางตรงโค้งซ้ายปุ๊บ เราจะ ไม่เห็นอะไรเลย ทุกอย่างจะหายไปเราไม่เห็นว่านักแข่งเขาไปทำอะไรกันอยู่ตรงไหนไม่รู้แซงตรงไหนก็ไม่รู้ได้แต่ดูที่หน้าจอ ซึ่งซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมผมมองว่าการจะดูรถแข่งให้สนุกเนี่ยเราควรจะเห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคือจุดแข็งแน่นอน แล้วก็ ในแง่ของการจัดกิจกรรมเนี่ยเราเราจะเห็นว่า โดยโดยภาพรวมนะฮะผมมองว่าเซปังเนี่ย ค่อนข้างจะแห้งแล้งเวลามีอีเวนต์มีอะไรพวกนี้เนี่ยคือเราเนี่ยเวลาจัดด้วยด้วยความที่เราก็ค่อนข้างมีประสบการณ์จากฟุตบอลที่คุณอาจะบอกตลอดมันคือ Sport Entertainment เรามีการดีไซน์สถานที่ต่างๆเพื่อให้มีอีเวนต์รองรับ ในแต่ละรายการคือ มาดูรถแข่งหนึ่งครั้งไม่ได้มาดูรถแข่งอย่างเดียว คุณจะเห็นอีเวนต์มากมายจากสถานที่ที่เราเตรียมไว้มีการซื้อของที่ระลึกอะไรต่างๆมากมายตรงนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่จะทำให้เราเหนือกว่าเซปัง
กิจกรรมสำคัญนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม แน่นอนมีบิ๊กแมตช์นะครับบุรีรัมย์
บิ๊กแมตช์
เอส ซี จี เมืองทองแต่ว่าอีกหนึ่งงานใหญ่ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตคืออะไรอะ
คือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเวลา สี่โมงเย็นเราจะจัดการแถลงข่าวการเซ็นสัญญารายการ Super จี ที อย่างเป็นทางการก็ในรายละเอียดก็จะมีการพูดถึงว่าวันเวลาที่จะเกิดขึ้น วันไหนที่มาที่ไปคร่าวๆทำไมถึงมีการนำรายการนี้เข้ามาได้แล้วก็วันนั้นเนี่ยอีกไฮไลท์ก็คือเราเอารถ แข่ง Super จี ที จริงๆมาโชว์สามคันเป็นรถแข่งจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบทำขึ้นมาเพื่อโชว์เพื่ออะไร ครับ
หลังจากจบฟุตบอลเห็นบอกว่ามี
มีคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตต่อ
คอนเสิร์ตช้างช้างใจดีจัดคอนเสิร์ตมาให้ เป็นพาราด็อกซ์ ก็สนุกแน่นอนคอนเสิร์ตคือวันนั้นเนี่ยกิจกรรมมันเยอะมาก คือผมผมมองว่าเราจะเห็นคนที่สนามเนี่ยโอเคแน่นอนเรื่องเรื่องบัตรไม่ต้องพูดถึงขายหมดเกลี้ยงแล้ว หาไงก็หาไม่ได้ตอนนี้มีมีปัญหามากใช่ไหมครับคนมาดูแล้วก็ อย่างอย่างเวลาเรามีบิ๊กแมตช์เนี่ยที่บุรีรัมย์เนี่ยเราจะมีการฉายโปรเจคเตอร์ด้านนอก คนดูด้านนอกผมก็มองว่าก็ต้องมีเกือบเกือบหมื่น รวมในสนามวันนั้นเนี่ยภาพรวมคนดูน่าจะเฉพาะที่ไอโมบายนะฮะไม่รวมทางบ้านก็ต้องมีสามหมื่นขึ้นสามหมื่นห้า ประมาณนี้ครับสนุกแน่นอนครับ
แล้วก็มั่นใจไหมว่าจะเป็นวันฉลองสามแต้ม
อ๋อต้องแน่นอนอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ของทีมซอกกราวด้วย
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับชนะแน่นอนครับ <laughs>
ครับสุดท้ายคุณโอ๊ตให้คุณโอ๊ตฝากอะไรถึงแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตหรือว่าคนไทยทุกคนกับ BRIC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า
ครับก็อยากฝากสนามโครงการบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตไว้นะฮะเราเชื่อมั่นมากๆว่าสนามแห่งนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้มีใจรักกีฬาความเร็วได้มีสถานที่ที่จะมีการแข่งขันนะฮะในขณะเดียวกันก็ยังเป็นสถานที่เพื่อรองรับ การทดสอบแล้วก็ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมยานยนต์ นะครับอยากให้ทุกคน ตั้งใจแล้วก็อดตารอดูครับกับโครงการบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตครับครับ